สวัสดียามบ่ายนะครับ วันนี้คุณโจ้ก็มาอัปเดต สินค้าใหม่ๆมาให้ได้ชมกันนะครับ วันนี้คุณโจ้ก็พามาดูตู้เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์อเนกประสงค์นะครับทรงแคปซูลนะครับเป็น ผลงานไม้สักแท้ ทั้งหลังเลยนะครับ เป็นงานสไตล์มินิมอลผสมผสานโมเดิร์นนะครับฟังก์ชันการใช้งานก็สามารถ เป็นตู้เก็บรองเท้านะครับตู้ห้องครัวได้นะครับตู้เก็บเสื้อผ้าได้นะครับด้านในก็มี สามช่องสามชั้นนะครับเป็นบานปิดเปิดแบบ อัตโนมัติ นะครับเป็นไม้สักแท้จากแหล่งผลิตโดยตรงนะครับ มีบริการขนส่งถึงบ้านทั่วไทยของแท้ต้องมีวิดีโอประกอบนะครับของคุณโจ้มีวิดีโอประกอบด้วยนะครับ ก็มีเฟอร์นิเจอร์หลากหลาย